นิทานเรื่องน้องโมไปโรงเรียน เรื่องและภาพโดยนายชนลินเจริญพุทธ ก๊อกก๊อกก๊อกแม่เคาะประตู คอยแอบมองดู น้องโมทำอะไร แม่เรียกตื่นนอนสิจ๊ะ วันนี้แล้วล่ะ ต้องรีบเร็วไว โรงเรียนเปิดเทอมวันแรก วันนี้วันแรก เร่งรีบว่องไว น้องโมอาบน้ำแปรงฟัน ล้างหน้าเร็วพลัน แต่งตัวทันใด ทาแป้งให้ตัวหอมหอม แต่งตัวหล่อหล่อ คุณแม่ถูกใจ ถึงเวลาต้องไปโรงเรียนเพื่อไปอ่านเขียนให้มีวินัย นั่งรถบัสไปสิจ๊ะ คุณแม่ย้ำนัก ปลอดภัยปลอดภัย รถจอดที่หน้าโรงเรียน น้องโมไม่เกี่ยงที่จะลงไป ลงรถด้วยความระวังต้องตาเร็วพลัน ซ้ายขวาทันใด มองซ้ายมองขวาให้ดี ให้ก้าวก้าวนี้ ปลอดภัยปลอดภัย ถึงโรงเรียนในเช้าวันจันทร์ที่โรงเรียนนั้นมันมีอะไร โรงเรียนนั้นมีคุณครูคอยให้ความรู้สอนนักเรียนไง โรงเรียนนั้นมีเพื่อนเพื่อนไว้คอยช่วยเหลือทุกๆเรื่องไง โรงเรียนนั้นมีความรู้ทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไร โตขึ้นจะเป็นทหารคุณหมอพยาบาลก็ได้ตามใจ น้องโมจะตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านเขียนเพื่ออนาคตไกล ช่วงคำศัพท์น่ารู้ School โรงเรียน Teacher คุณครู Bus รถบัส สำหรับวันนี้นิทานเรื่องน้องโมไปโรงเรียนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูโมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ